โอเค เราจะเอาสัมภาระของเราไปเก็บก่อนนะครับ
Bounce.
ลาสวัสดีครับ ผม Creeper วันนี้เราอยู่ในรายการ CREEPER TOUR และผมก็อยู่กับคุณโฟก AV
เอกวี
เขาเป็นXV นะครับ เราจะไปที่ไหนครับ เราจะไปเที่ยวดาวอังคารนะครับ
ดูจองนายอย
เราจะไปที่น้ำตกภูจองนายอย ไปติดตามชมกันเลย สวัสดีครับ ผมแบกครับ วันนี้เราอยู่ในป่าดงดิบที่มีความอันตรายสูง ผมเนี่ยผจญภัยมาหลายป่า ไม่ว่าจะเป็นทางอินโดนีเซีย ป่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ผมเป็นนักเดินป่ามืออาชีพ ผมแบกครับนะครับ วันนี้ผมไปดูน้ำตกที่ชื่อดังของประเทศไทย ชื่อว่าน้ำตกห้วยหลวง ผมจะผจญสัตว์ป่า และผมมั่นใจในความรอดของผม โอ้โอ้โอ้ my god ผู้ชมครับ นั่นตัวอะไร โอ้แม่สาวน้อย
มีทางลงนั่นชมวิว
โอ้นั่นมันตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ทางลง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หินไคโล หินไคโลนี่มีความแข็งแกร่งเขาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์กูกลัวกูเจ็บกูไม่กล้าลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยลุยบ้านรถด้วย
ตามมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง หยุดก่อน นี่เราเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติของป่าที่นี่นะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ
ตรงไหน
มันจะมีน้ำตกสวยงามอลามแท้เลยตะลึง ยายสะพรึงตกใจขายกำไร5 บาทนะครับ ก็นะ เรากำลังจะลงไปด้านล่างนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังเช็คสภาพอากาศสภาพร่างกายยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะครับ อะไรนะ
กินข้าว
กินข้าวเราจะกินข้าวมึงพูดมาได้เลย
หน้ามาขเหี่ยวหมด
นะครับ ก็คือมีความสวยงามระดับหนึ่งครับ ไปเราจะไปกันต่อไปเลย
มึงซ้ำนี่กูก็เมื่อยแล้ว
ทฤษฎีจากการอยู่ในป่า มันไม่มีของกิน เราหาของกินไม่ได้ ผมมีวิธีครับ แก้ไขชีวิตในป่า นี่ครับ อาหารจานหลัก ในการเอาชีวิตรอดในป่า
เมื่อกี้นี่กูดูก่อน
ขาดไม่ได้เลยเหี้ย
โอ้ย
เดินสิสัตว์
เดินควงเหรอ
มึงแค่เดินทางอย่างเดียวแค่หันกล้องมาหากูโอเคครับตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่น้ำตกกูจองนายอยนะครับก็ซึ่งเป็นเชี่ยซึ่งเป็นความ
ระวังนะคะทางชันค่ะทาง
สู งขนาดสูงมากเลยนะครับแล้วก็บันไดเนี่ยก็นับไม่ถ้วนเลยนะครับก็ ตอนนี้ เรา ไปกับเพื่อนหลายๆคนนะ ซึ่งใครจะมาที่นี่ก็มาได้เลยนะครับไป ครับผมแบกครับวันนี้เราจะมาผจญภัยในป่าที่มีความอันตรายระดับ10ป่านี้อันตรายมาก ถ้ามีสัตว์ป่าสิงสาราสัตว์มาก แล้วก็มีความสวยงามทางธรรมชาติที่รอคอยเราอยู่นะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่เป็นผาแล้วครับ อีไม่นานนะครับเราก็จะถึง บริเวณน้ำตกแต่มันได้แม่งชันยิบหายเลยมึงเดินดูทางนะไม่ต้องดูกล้อง เอาละ โอ้ นั่นเป็นสัตว์ป่าที่หาง่าย ที่เป็นสัตว์ป่าที่หาง่ายในประเทศของเราครับคือตัวคุยนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้3ตัวนั้นเป็นสายพันธุ์ผสมจากควายแล้วก็เหี้ยรวมกันนะครับกลายเป็นตัวคุย และไอตัวคุยเนี่ยนิสัยมันจะแปลกนะครับมันจะไม่เหมือนสัตว์ปกติเพราะว่า มันมีความเหี้ยระดับสูง แล้วก็มีความคลายในตัว คนที่ ไม่รู้ว่าคุยเป็นตัวยังไง search Google มานะครับ คุย สะกดตามตัวเลย นะตอนนี้เรากำลังจะถึงนะครับ ความฝันที่ทุกคนรอคอยกำลังจะเห็นแล้ว เอาละ ผมแบกครับ ก็เหนื่อยมาก ตอนนี้กำลังหาสิ่งแดกในธรรมชาติอยู่โอ้ผมเจอเห็ดไคโล มันตายแล้วครับ เอาละ เราก็เดินมาต่อไปเรื่อย รู้สึกว่าคุยตัวหนึ่งจะเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อันตราย สามารถทำร้ายคุณได้ทุกเมื่อโอ้คุณเห็นตรงนั้นไหมครับใต้ผาจะมีพระพุทธรูปต้องกราบไหว้บูชานะครับเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเราในการเล่นครั้งนี้นะครับ ไป มันจะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ นะครับ เราถึงน้ำตกแล้ว ตกจากไหนวะไอสัตว์ โอ้ยเหี้ย เอาละ นี่ก็จะเป็นหินที่มีความลื่น ถ้ามี monster หรือโปเกมอนตัวใดลงมา เกี่ยวเหี้ยอะไรปะเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราถึงบริเวณน้ำตกแล้ว
นั่นแน่นอน
ดำสิครับกูมาขี้ใส่เมื่อวาน โอ้ทำไมน้ำดำอย่างนี้มะเนี่ย
เฮ้ยปลา
คุณผู้ชมถ่ายไปทางวิวครับตอนนี้รู้สึกว่าเราพบฝั่งฝันแล้วครับ ความสวยเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าน้ำจะน้อยหน่อย ฟังครับคุณท็อป
น้ำขึ้นหน่อยเถอะวะ
เรียกให้เต็มชื่อดิครับ
คุณท็อปเรนเจอร์ขอโทษครับ
เออ <laughs>
<laughs> รู้สึกว่ามันมีความลื่นมากเลยนะครับ คุณ ใครที่มาที่นี่ต้องมีความระวังระแวดระวังมากเลยนะครับ รู้สึกว่าคุณท็อปเรนเจอร์ก็จะลื่นใช่ไหมครับ โอ้ my god รู้สึกว่ามันจะลื่นมากเลย โอเค เราจะเอาสัมภาระของเราไปเก็บก่อนนะครับมัน โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้มีความสวยงามมากเลยครับ คุณท็อปถ่ายดูครับ นี่คือ ทุกคนครับนี่คือวิวของที่นี่ เยี่ยมบริเวณน้ำตกแล้วครับดูทางดูนะครับ จะมีรู้สึกว่าน้ำเย็นมากเลยครับ ผมจะลองประเดิมคนแรก มาทางนี้
เอาเลย
เอาละครับ ผมจะทำ dog shit challenge เดี๋ยว
อย่า
เลย one two three four ยอด ครับตอนนี้ เรากำลังวิ่งไปที่บ่อน้ำบ่อหนึ่งซึ่งมีความสวยมาก มันคือน้ำที่ใสสะอาด ซึ่งตรงนี้คุณโฟกเอ็กวีกำลังนำทางไป โอ้ สนุกมากเลยครับดู เพื่อนผมเล่น สุดยอด นะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลำธารที่ไหลต่อมาจากน้ำตรงนั้นนะครับ คุณโฟกบอกว่าน้ำมีความใสมากนะครับ
ระวังลื่น
อะไรนะ
ระวังลื่น
กูไม่มาเล่นที่นี่ได้ปะ
ได้ ครับ
กูปวดเยี่ยวเลยศาสตร์กูเยี่ยวแม่งเลย
กลับเราไปในน้ำกันเถอะ
คุณผู้ชมครับผมปวดเยี่ยวมากอะไรนะ
ไปในน้ำไปในน้ำ
กลับมาให้มึง
เดี๋ยวนะ
กลับ
เอาครับ
สุ่มนมเจ๊
ไปที่ไหน เอาละครับตอนนี้เราจะไปดูนมสาวๆห้องผมนะครับใครที่ว่าถูกใจคุณผู้ชมก็ พาผมมาได้เลยผมรู้ทุกคนนะเอาละเราจะลากัน
ระวังหินลงบิ๊ก
สุดยอดเลยนะครับตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากฟ้านี่ก็ชุกชุมเหลือเกิน ฟักโย
ไม่เย็นหนาว ต้นเฮ้ยต้นเจเว้ย
มันกวางมันจะแผล กี่เอาว้าวว้าว
เอา
ฟาด ไม่ให้กูไม่ได้ออกยูทูบเนี่ย ไม่
แบบหนาวเว้ย อย่าแตงโม
เก็บหยุดท้ายได้แล้ว
พอแล้ว